ตำนานจีน แปดเซียนข้ามทะเล ปาเซียนหรือโป๊ยเซียน คือ เซียนแปดองค์ที่ชาวจีนให้การเคารพนับถือมายาวนาน คำว่าโป๊ยหรือปา หมายถึงเลข8 ส่วนคำว่าเซียนหมายถึงผู้วิเศษ เมื่อรวมกันแล้วจึงหมายถึงผู้วิเศษทั้ง8ตามความเชื่อของเต๋า ชาวจีนเชื่อกันว่าแปดเซียนเป็นสัญลักษณ์ของความสุข ความโชคดี และการอำนวยพรให้มีอายุที่ยืนยาว โดยเซียนทั้ง8ประกอบไปด้วย หลี่เถี่ยไขว้ เซียนแห่งยาและการรักษาโรคภัยไข้เจ็บ มีน้ำเต้าเป็นของวิเศษ ฮั่นจงหลี เซียนแห่งโชคลาภและความมั่งคั่ง มีพัดใบกล้วยเป็นของวิเศษ สามารถโบกพัดคนตายให้กลับฟื้นคืนชีพ หลี่ต้งปิน เซียนแห่งความกล้าหาญ มีกระบี่7ดาวเป็นของวิเศษ มีอิทธิฤทธิพิชิตมาร กำราบปีศาจและสิ่งอัปมงคล จางกัวเหล่า เซียนแห่งความมีอายุยืนและสุขภาพดี มีกลองปลาเป็นของวิเศษ มีคุณสมบัติในการส่งเสียงสะท้อนก้องกังวานได้ไกล หลานไฉเหอ เซียนแห่งความอุดมสมบูรณ์ มีกระเช้าดอกไม้เป็นของวิเศษ ดอกไม้ในกระเช้าเบ่งบานตลอดเวลาไม่เหี่ยวเฉา เหอเซียนกู เซียนแห่งความดีงาม ความซื่อสัตย์ และความกตัญญู มีดอกบัวเป็นของวิเศษ แสดงถึงการบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ช่วยคุ้มครองมนุษย์จากภยันอันตรายทั้งปวง หานเซียงจื่อ เซียนแห่งปัญญา การพยากรณ์ การหยั่งรู้ และการดนตรี มีขลุ่ยเป็นของวิเศษ เสียงของขลุ่ยสามารถบรรเลงได้อย่างไพเราะ และยังสามารถสะกดวิญญาณของผู้ฟังให้คล้อยตาม เฉากัวจิ้ว เซียนแห่งยศถาบรรดาศักดิ์และความซื่อสัตย์ มีแผ่นป้ายคู่หยินหยางเป็นของวิเศษ แสดงถึงพลังอำนาจแห่งธรรมชาติ ทั้งนี้โป๊ยเซียนถือเป็นตัวแทนของเพศชาย เพศหญิง ผู้สูงอายุ เด็ก คนรวย คนมียศศักดิ์ คนจน และคนพิการ ตำนานจีน โป๊ยเซียนข้ามทะเล ในทุกวันที่ 8 เดือน 8 ตามปฏิทินจีน ถือเป็นวันรำลึกแปดเซียนข้ามทะเล ซึ่งมีตำนานอยู่ว่า ในช่วงปลายราชวงศ์ถัง แผ่นดินจีนได้เกิดโรคระบาด ทำให้เหล่าชาวบ้านต่างเดือดร้อนไปทั่ว เพื่อปัดเป่าทุกภัยให้สรรพชีวิต เซียนฮั่นจงหลีและหลี่เถี่ยไขว้จึงได้เดินทางไปยังเกาะโอสถที่ตั้งอยู่บนทะเลตะวันออก เพื่อนำยาวิเศษมาช่วยเหลือรักษาชาวบ้าน ในระหว่างเดินทาง ทั้งสองได้พบกับโอรสของเจ้าสมุทรตงไห่มาขัดขวาง ทำให้ทั้งสองต้องประทะกัน จนเป็นเหตุให้โอรสของเจ้าสมุทรตงไห่เสียชีวิต เจ้าสมุทรตงไห่ได้นำเรื่องการตายของบุตรชายขึ้นไปกราบทูลเง็กเซียนฮ่องเต้บนสวงสวรรค์ แต่เจ้าสมุทรตงไห่ไม่พอใจการตัดสินของเง็กเซียนฮ่องเต้ จึงประกาศปิดทะเลตะวันออกไม่ให้ผู้ใดข้ามทะเลได้อีก ในครั้งนั้นเจ้าแม่กวนอิมจึงได้มาให้พรว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี้เป็นผลมาจากเวรกรรมในอดีต โดยจะมีเพียงพลังของแปดเซียนเท่านั้นที่จะสามารถข้ามสมุทรตงไห่ไปได้ ต่อมาเซียนทั้ง8ได้รวมตัวกันเดินทางข้ามมหาสมุทรตงไห่ โดยทั้ง8เซียนต่างสำแดงอิทธิฤทธิ์โดยใช้ของวิเศษของตนเพื่อข้ามไปยังเกาะโอสถ แต่เมื่อ8เซียนถึงเกาะโอสถแล้วก็พบว่าเจ้าสมุทรตงไห่คอยอยู่และตั้งใจจะทำลายโอสถทิพย์ต่อหน้า8เซียน เซียนทั้ง8จึงได้รวมพลังกันต่อสู้กับเจ้าสมุทรตงไห่ และด้วยความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันของ8เซียน ในที่สุดเซียนทั้ง8ก็สามารถสยบเจ้าสมุทรตงไห่ลงได้ และสามารถนำยาวิเศษไปปัดเป่าทุกภัยให้สรรพชีวิต ทำลายโรคระบาด ทำให้ทุกสิ่งกลับเข้าสู่สภาวะปกติ และหลังจากที่เสร็จสิ้นภารกิจแล้ว ทั้ง8เซียนก็พากันกลับสวงสวรรค์ จากตำนาน8เซียนข้ามทะเลนี้เอง จึงทำให้เกิดสำนวนจีนที่ว่า ปาเซียนกั้วไห่ เก้อเซียนเสินทง หรือแปดเซียนข้ามทะเลต่างแสดงอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ โดยสำนวนนี้แสดงความหมายในเชิงเปรียบเทียบว่า ในการทำสิ่งใดต่างก็มีวิธีการของตนเอง และยังหมายความถึง แต่ละคนแสดงความสามารถของตนเองออกมาเพื่อแข่งขันกัน มุ่งสู่ความสำเร็จเดียวกัน สุดท้ายนี้สำหรับผู้ที่ชื่นชอบเรื่องเล่าจีน ประวัติศาสตร์จีน อย่าลืมสนับสนุนเราโดยการกด Subscribe Like Share แล้วกดติดตามช่อง Chinatalks และแฟนเพจ Chinatalks กันด้วยนะครับ